ครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกมา น้ำก็เต็มคลองเต็มห้วยอีกเทื่อนึงแล้วครับ บาทนี้ สวัสดีทักทาย อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องมื้อนี้ ออกมาหาอยู่หากิน หลังฝนตกครับ แต่ว่าจะเป็นการหาอย่างคอยรอติดตามอีกเทื่อนึงพี่น้อง หลังจากฝนตกครับ น้ำไหลอีกแล้วครับ น้ำไหลอีกแล้ว เบิ่งน้ำพี่น้องน้ำไหล ให้ซักใส่ยังไว้นี่ ให้ซักใส่ไส้ไว้นี่ครับ ใส่ได้นี่พี่น้อง ให้ซักใส่ไส้ไว้ครับ สวัสดีครับพี่ซัก
สวัสดีครับ หาใส่เงียบ
ใส่เงียบเอากบบ่
ปลาเอาปูมาใน
<laughs> แต่ก็ประมาณเนาะเปลี่ยนใส่ปูติบัดนี้
น้ำมันไหลมันบ่มีหม่องใส่กบเลยสิมาใส่ปู
ให้ซักผ้าหาปูครับอุ้ยมาแล้วมากินแล้ว มากามโค้ง ไปเบิ่งขั้นตอนการใส่ก่อนพี่น้อง หาปูไปอ้อมครับกับให้ซัก ให้ซักจะกิน อ้อมปูบ้านบอกก็คิดอยากลาบปูเพื่อน อาหารครับนี่คือเหยื่อครับ เหยื่อของปูนะครับ มันมากามโค้งมันมาหนีบตัวนึงแล้วเมื่อกี้
มันก็มาดิ
เสียบไว้ได้บ่เสียบไว้หมองอะไรก็ได้บ่
เออผมเป็น ขึ้นไปแต่มันนี่ไปเสียบมันเลยครับมันนั่งเลย
นี่มันปูก็จะมาหนีบพ่อกับง่วงเอาโอเค ครับพี่น้อง วิธีหาปูอีกแบบนึงครับ ใส่เป็นโค้งไก่ครับเหยื่อ เดี๋ยวห้วนนะเสียบไปปากหูนี่ ทำเลยบ่
โอ้ยน้ำหน่อยก็มีตัวเดียว มันเข้าตัวละ3ละ4คนนี้กันมันหมองมันไหล กำสนุกเลย นี่มันน้ำไหลคนนี้ปูบ่ทันทอน
นำเบิ่งครับ ให้ซักนี่ก็ดูหาอยู่หากินนี่ดี บักกามโค้งนั่น เห็นหัวโตมัน
ใช่คนที่ว่าเห็นเลย มันก็มาน้ำกินข้าวมาที่เรา
ปูก็คือศัตรูพืชนะพี่น้องหากิน
ถูกกิน ของข้าวของหยังก็มาคือพอ
กัดเขากัดน้ำครับ ลดประชากรปูลงไป บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ข้าวเขียวขจี บรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้เลี้ยวไปสบายหูสบายตาครับ ข้าวเขียวฝนมาน้ำไหล เสียบลงพ่อวิทน้ำนี่ก็พ่อแล้วบ่
เออพ่อ มันบ่ขาบลากนี้ไปได้ ลูกเลิกแล้วมันงมบ่ยากยินตื่นห้องว่าเขางมงบบ่ลก
โอ้
กินนี่ก็มาคือเขา ให้แล้วยามกลับคิดว่าที่ถือก็ได้นะ
เนาะพอผมยางน้ำกลนมากเห็นถือแล้ว
ถือกินข้าวมากข้าวเดียวนะ
ใช้ข้าวเดียวมากแล้วพี่น้อง โอ้โห มาไวขนาด ไปอีกสองครับ สองอัน มะกามโค้ง มะกามโค้ง มากินไก่ยามกลางวันนะครับ มา ตัว คูบเอาแบบนี้เหรอพี่น้อง <laughs> นี่วะ ไม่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  บอกใส่ไว้หลายไทยน้ำมาท่าน
หน่อย
เออ
มันก็หนีไกลเลย
นี่เลิกแท้ โอ้ยไปแล้ว โอ้โหหลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่แต่วันที่ท่านบ่ทัน โอ้ยได้ตัวเดียว
เอ๊ะ หลายตัวแล้ว บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องค่ำมืดแล้วครับบ้านนี้ แต่เวลายามปูครับนี่ครับปักไว้แล้ว นู่นนู่นนู่นพอแล้ว โอ้บนนี้หลีวะยามขึ้น โอ้บนนี้หลีพี่น้อง
สองตัวนี้
เดี๋ยวผมส่องกล้องใส่ก่อน
อุ่น
พอเอาไฟใส่พ่อไฟออกครับ ครับ
ไฟออกเลย
เอาวันนี้
สองตัวมันสิได้พอสองบ่มาก ไปแล้วตัว
กล้ามโค้ง
เอาตัวนั้นนั่นตัวเมีย
นี่
ตัวนี้ตัวเมีย อ๋อได้สอง ตัวนี้ตัวเมีย
ไปเบิดแล้วบ่ โอ้ มีแล้ว
เป็นหนึ่ง สอง
อยู่ อยู่ อยู่
สอง สอง เออ เขามาหาเมียกัน ตัวนึงออกไปแล้ว โอ้ย ได้ตัวเดียว โอ้ สอง
ได้สองอยู่บ่
โอ้ย ไปแล้ว เลียนออกไปแล้ว
นี่ถือให้ เป็นแผนกถือคุครับ
โอ้ สอง ไปแล้วตัวนึง ตัวนึงสิยังแสบอยู่
ตัวนี้ครับ
โอ้ย ว่าสิเอาตัวพุ่นนำบ่ได้ซ้ำ โอ้ คงบ่ได้ สองที โอ้ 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 สอง
ได้หลายแล้วครับ มีอยู่ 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 เดี๋ยว ส่องเบิ่ง ส่องไฟออกก่อน
โอ้โห ตัวนึง
ครับ
ตัวนึง บักโคกไงหุ่น ไหนเนาะ
กำลังกินเหยื่ออย่างสบายใจเลย
เห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว เอาตัวนั้นมากันพุ่น เอาบักใหญ่พร้อมแท้ โอ้ย มาทันทำตัวนี้ โอ้ย ได้แต่บักโคง
กล้ามเพิ่น เนี่ย มันกล้ามเพิ่นครับ <laughs> มีกล้ามครับ พร้อมหนีบครับ นี่ นี่
ใส่เบ็ด
ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เห็นไหม มันมาไก่เงี้ย
มันเห็นคนแล้ว
อ๋อ สองเลยตัวนี้ สองเลยพี่น้อง ไก่สิเครื่องคู่แล้วครับ แล้ว
เหลือตัวนึง ตัวนึง เหลือตัวเดียว ตัวเดียวก็เอาตัวเดียว
ผลงานรอบแรกครับพี่น้อง เกือบจะเคิ่งกะคุครับ รอบแรกครับ มารอบแรก หมานๆ ครับพี่น้อง หมาน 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 นำเบิ่งต่อครับ จักยามรอบสองครับ เข้าเรื่อยๆ นะ ยามกลับไปกลับมา สองเลยตัว
ตัวเดียว บ่ทนยามใส่ปีกาย ยามสองจอกันในเมื่อบ้าน มันน้ำน้อยกว่านี้ เขายังไม่สามไม่สี่ผม เดือนมันน้ำเลิกเดียว
โอ้ กล้ามโค้งไงครับ โซ่กัน กล้ามมันคน ไปแล้ว ยามสองเที่ยวครับพี่น้อง เกินเครื่องคุแล้วครับ สองเที่ยวครับ นั่งเซาเมื่อยสิยามอีกเที่ยวหนึ่งก็สิเข้าบ้านครับ พอแล้วพี่น้อง หลายครับ <laughs> ตามโค้งครับ ไปครับพี่น้อง รอบสุดท้ายครับ ยามรอบสุดท้าย เนี่ย ฮะ
เหลือมเหลาอะ
เฮ้ย มันบ่ตอดบ่ เหลือมเหลามันตอดบ่
ตอด นั่น ตัวเหลี่ยมเห็นบ่นี่ นี่ไหม เหลือมเหลาอะ
ตอดคนประมาณติ
ตอดเนาะ
ตอดที่ว่าคือบ่ย้าน
เออ เกิบนี่ เกิบนี่เนาะ
เอา
คันบ่ใส่เกิบพวกนี้เนาะ มันอันตรายนะ หากินหายากเถื่อ เขาเบิ่งยัง เห็นบ่พุ่น เหลี่ยมๆ นะ เห็นไป
นี่เหลี่ยมลาวพุ่นน่ะ ตอดตายบ่นี่ ฮะ
ตาย พิษเนาะ
โอ้ยคือพามาอยู่ใกล้มันแท้ตัน
โอ้ยบ่ไหวมันงูจะฝ่ามันงูพิษมันบ่ไหวเนาะ
โอ้ย ว่างูพิษตอดตายไหมสี่ให้เบิ่งเสืออยู่
โอ้ผมมันหูจักไว้งูเหลี่ยมเหลี่ยมเหลาเนาะ เงียบ นี่สิเต็มคุเนาะมันเบิ่งมันติดออกเรื่อยไง
นี่ครับพี่น้องหากินน้ำขึ้นต้องระวังครับ สัตว์มีพิษหลายครับ เหลี่ยมลาวครับเมื่อกี้เพราะว่า
โอ้ไปแล้ว
งูเหลี่ยมลาว มีพิษว่าซั่นครับ
บ่คันเนาะ ไม่ยามมันสิได้อยู่ยามมันขึ้นเนาะ
มืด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 
สอง ยามบ่ทันหลอนยามได้หมดขึ้น
ยามเธอได้ก็ได้เท่านั้นครับ
นี่ที่เขียวเนี่ย มันก็เงียบอยู่ดิ เงียบขนาดใส่ตะกอนเขาพุ่น
เอาละเอาละเอาละ สอง สองหรือสาม
สามก็หน่อย สามก็ปูหน่อย เห็นมือกูน้ำนี่
โอ้คลิปคือว่ามันม่วนเลย
โอ้ยเงียบเนาะ เต็มคุเกียบเต็มคุโอ้ ดำเลย
ให้หลายครับพี่น้อง นี่ทุกหลังเลยตัวนี้
บ่ทันครับ โอ้บ่ทันสองตัว
รอบสุดท้ายครับ ไปแล้วไปแล้ว
สองตัวได้ตัวเดียว
กามโค้งไงครับ เออ เต็มโค้งแล้ว
ลอยออกเนี่ยสิ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง มันจะเต็มโค้งมันไต่ออกไปแล้ว
โอ้เมียบ่ทันหลอนเสียดายยามอยู่ ยามเมียบ่หลอนยาม ผมเนี่ย
อุ้ยปลา คอ
ถูกได้เหรอ
โอ้โห เกือบเต็มคุครับ มันหน่อย มันหน่อยครับพี่น้อง ปูอ้อยต้อย ซักที่ขุดเก่งครับ ครับ เฮ็ดหยังกินตัวเทิกส่วนหลายจะเป็นตัวเทิกครับ ตัวแม่สิส่วนหน่อย ตัวเทิกมีกำใหญ่คือตัวพี่น้องตัวเทิก สังเกตตรง นี้มันครับ มีเดือยอยู่ตรงกลางท้อง ตัวเทิกสัญลักษณ์ของตัวเทิกครับ ตัวเมียท้องเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ตัวเมียครับ จะมีร่างไข่มันอยู่นี่ครับ ตัวเมีย ประมาณนี้ครับพี่น้องปูโอ้มันทั้งตายตรงนี้ทับกัน ตายบ่ ต้องหนีบกันครับ มานี่ครับพี่น้องหาปูมานี่มันครับ ยามสามเที่ยวครับถ้ายามอีกก็ได้อีกครับ เมื่อยก่อนทั้งมันเต็มคูแล้วครับ เริ่มไตออกคูได้แล้วเลยข้านครับก็พอ มานี่ครับพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ รอติดตามมาคลิปต่อไปจะเป็นยังกันแล้วกันครับพี่น้อง โชคดีสวัสดีครับ